เห็นกันยังหน้าใหม่ยุ้ย ญาติเยอะขึ้นเขียงศัลยกรรมสวยพุ่งมาแต่ไกล ถึงจะอายุเข้าสู่วัย สี่สิบห้า ปีแล้ว แต่เพราะความสวยรอไม่ได้จริงๆ งานนี้นักร้องสาวเสียงดียุ้ย ญาติเยอะก็ได้ตัดสินใจขึ้นเขียงทำศัลยกรรมจมูกใหม่ใช้ไลกว่าเดิมเยอะเลย โดยเจ้าตัวได้โพสต์ภาพอวดจมูกใหม่สวยพุ่ง พร้อมแคปชั่นบอกว่า ไปสอยมาจนได้จมูกใหม่ ใช้กกหู ทีนี้ นอนหงายในไม่หล่นใสรูละ นอนตะแคงตาก็ไม่ไหลมารวมกันแล้วค่ะ เครื่องหมายสี่เหลี่ยมเมื่อไหร่จะมีศัลยกรรมต่อขาเนออยากสูงเพิ่ม ห้าเซนติเมตร หลายคนเข้ามาคอมเมนต์ชมสนั่นทรงจมูกใหม่พร้อมคำแนะนำที่จะทำให้แผลหายและยุบตัวในเร็ววัน